Uninstall โปรแกรม วิธีการถอนการติดตั้งโปรแกรมใน Windows11 นะครับ
ช่วงเวลาต่อจากนั้นไป
นี้ไป 1414 Plus ภูมิใจเสนอ
เสพสื่อวันละนิด
จิตแจ่มใส
ไม่ใช่จิตวิปริต
อุ้ย สวัสดีครับผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับสำหรับ Windows11 วิธีการถอนการติดตั้งก็มีการเปลี่ยนแปลงบ้างเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ เบื้องต้นวิธีการแรกครับ กด Windows ค้างไว้กดปุ่ม Windows Logo นะครับผมที่แป้นคีย์บอร์ด แล้วกดตัว X X-ray ครับผมจะขึ้นแบบนี้
F and Features All F1 of 47
นะครับ จะขึ้น App and Feature ขึ้นมาทันทีเลย ผมใช้ NVDA ร่วมกับ PPA ตาทิพย์นะครับผมใน Windows 11 เจอแบบนี้ใครไม่เจอลองกดลูกศรขึ้น ลูกศรลง
Desktop All D F and Features All F1 of 47
หรือลูกศรลงให้เจอ App and Feature แล้ว Enter เข้าไปครับ
Settings
เข้ามาแล้วครับ เปิด
Settings Windows 8 48 F File 8 48 F File Choose where to get
App and โอ้ ของผมมีต้อง 88 แอปพลิเคชันใน Windows 11 เครื่องนี้ครับ พอเข้ามาแล้วครับ แท็บมาครับ
Share cross device grouping Show all set more settings grouping Show all set
แท็บ ต่อครับ more setting ก็คือการตั้งค่าเพิ่มเติมเข้าไปอีก แท็บต่อครับ
App list grouping Search F edit blank
แท็บต่อครับ
Sort by colon name button
แท็บต่อครับ
Filter by colon all drive App list 7 10 4 9.00 วงเล็บเปิด
แท็บต่อครับ
F 6 4
ตรง App List เนี่ยแหละครับ ของผม 7 zip เป็นตัวแรกเลย ตรงเนี้ยใครอยากถอนการติดตั้งตัวโปรแกรมไหนหรือ uninstall โปรแกรมไหนให้กดลูกศรลง
Amrac D on software 2 of Apple Application Support วงเล็บ Apple Application
เนี่ยครับลูกศรลง ลูกศรลง จนเจอตัวที่ต้องการ ผมกดปุ่ม Home กลับไปที่ 7 zip แล้วกัน
7 10 4 9.00 วงเล็บเปิด F
เจอโปรแกรมที่คุณต้องการถอนแล้วอย่างเช่นผมเจอ 7 zip แล้วเลื่อนลูกศรลงจนเจอตัวที่ผมต้องการถอนแล้วให้แท็บ1ครั้งครับ จะได้ยินคำนี้
7 10 4 9.00 วงเล็บเปิด F 6 4 4 วงเล็บปิด Grouping Overflow Button
จะได้ยินนะครับ ชื่อโปรแกรมนั้นตามด้วยคำว่า overflow อันนี้ตาทิพย์อ่านนะ overflow button ให้ space bar 1ครั้ง
Uninstall 2 of 2
uninstall นะครับ ไม่ใช่ uninstall uninstall นะครับ คุณกด enter ไปปุ๊บ แล้วทำตามขั้นตอนนะครับ อันนี้ก็จะหาปุ่ม uninstall ได้แบบนี้เลยผมหยุดไปนะครับ ตรงนี้วิธีการ uninstall หรือถอนการติดตั้งวิธีการที่ 1หลายท่านบอกว่าจะเข้าโปรแกรม
App
and feature เหมือนเดิมได้ไหม
Desktop SD
จริงๆทำได้นะครับผมก็ใครเอาไอคอน Control Panel มาไว้บน Desktop แล้ว Windows M มา แล้วก็เดี๋ยวนะครับแล้วกดตัว
Network
C หา Control Panel
C Control Panel 6 of 3 4 3
นี่เจอ Control Panel แล้ว Enter เข้าไปปุ๊บ
Control Panel Search Box E
ใน Control Panel เนี่ยครับผมพิมพ์ UN พอเข้า Control Panel มาแล้วพิมพ์ UN เลยนะครับ U Uniform N November
O
UN
N
นี่แล้วกดลูกศรลงมา
Program and Features Link Uninstall Change Program
เนี่ยครับ Program and Feature Uninstall or Change นะครับผมเตือนโปรแกรมก็คือการถอนการติดตั้งแบบที่เราคุ้นเคย Program and Feature อันนี้ง่ายกว่า Enter ไปปุ๊บ
Folder view list.
นะครับเข้ามาแล้วปุ๊บเดี๋ยวเขาจะตรวจสอบนะครับว่ามีโปรแกรมอะไรบ้างที่ Program and Feature
70
เนี่ยคือถ้าเขาไม่อ่านลองกดลูกศรลงมาจะเจอตัวแรกเลย
Apple App 7 10 4 9
คือเข้า Program and Feature เนี่ยจะง่ายกว่าคือเราสามารถกดตัวอักษรตัวแรกของโปรแกรมนั้น อย่างเช่นผมอยากจะหาโปรแกรม Zoom ผมกดตัว Z
Z ซอยเฮอ5 semicolon Z Zoom semicolon
Z อีกที เนี่ย แล้วถ้าอยากจะถอนการติดตั้ง Zoom ก็กด Enter ไปเลยนะครับ ก็จะทำเขาก็จะถามปุ๊บ
Zoom Installer
อุ๊ยเนี่ยนะครับ Zoom Uninstaller มาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Zoom Program and Features Folder View Zoom semicolon Publisher colon Zoom Video 7 10 10 ซอยเฮอ5
ลบไปแล้วเหรอ เนี่ยเดี๋ยวนะครับ
semicolon Win SCP
ล บซูมไปเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆครับ โอ้ไปเร็วมากเลย เมื่อกี้แค่กด Enter ไปเขาก็ลบ คือบางโปรแกรมมันก็อาจจะลบง่าย บางโปรแกรมก็จะมีการถามมา เดี๋ยวผมต้องไปติดตั้งซูมใหม่แล้วอ่ะโอเคครับ อย่างเช่นผมอยากจะหาโปรแกรมของจอหรือ NVDA กดตัว N ไป
N N ดา semicolon Publisher colon N
เนี่ยแล้วถ้ากด Enter ไปปุ๊บ เดี๋ยวก็จะมีการถามหรือไม่ถามแล้วแต่โปรแกรมนะครับ อันนี้ผมคงจะไม่พาต่อไปเพราะว่าบางตัวอาจจะลบง่ายๆแบบซูมแบบเมื่อกี้เลย บางตัวก็จะมีการถามว่าคุณจะถอนเฉพาะตัวโปรแกรม หรือจะเก็บการตั้งค่าไว้ไหมหรือถอนทั้งหมดเลยทั้งตัวโปรแกรมและการตั้งค่าทั้งหมดนะครับผมอ่ะโอเค ในตัวส่วนของตรงนี้เป็น Program and Feature ตัวนี้ง่ายกว่า เพราะว่าต่างจากเราเข้า App and Feature ที่ต้องกดลูกศรลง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 จนเจอโปรแกรมที่ต้องการ แล้วก็มีหลายขั้นตอน แต่ถ้าตรงเนี้ย
Orbit 4.6 off free
อย่างผมเจอโปรแกรมนี้ผมต้องการลบนะครับผมอย่างเช่นผมต้องการถอน SoundForge ผมกดตัว S Sierra
S Sentinel System Driver S Sony Noise Reduction S Sound for Pro 4.0
S Sierra เนี่ย แล้วผมกด Enter ไปปุ๊บ ก็จะเข้าสู่กระบวนการของการถอนการติดตั้งนะครับผม Alternate F4 ปิดตรงนี้นะครับ
Desktop Control
แล้วใครไม่ได้เอา Control Panel มาไว้บน Desktop ก็แค่กด Start Menu
Start Windows Search
แล้วพิมพ์ CON
Cap Deck O Control Panel App Press
เนี่ย ผมพิมพ์แค่ C Charlie O Oscar คุณกดตัว N November อีกทีเจอ Control Panel Enter เข้าไปปุ๊บ
Control Panel Search Box Edit
แล้วคุณพิมพ์ U N U Uniform N November
O N
เนี่ยแล้วแท็บไปหรือลูกศรลงมา
Program and Features Link O In
เนี่ยเข้าไปเลยครับ Enter ปุ๊บที่ Program and Feature อันนี้ง่ายดีเหมือนกัน
Desktop Control Panel 6 off Shut down Windows Deck
อีกผม ปิดอย่าเพิ่ง shutdown อีกวิธีหนึ่งครับ คือผมจะ search ชื่อโปรแกรมตัวนั้น ผมกด Start Menu ครับ
Start Windows Search
อย่างเช่นผมอยากจะถอน NVDA แล้วกันผมพิมพ์ NV
N N N D A App Press right to switch Preview 1 off 1 Level 1
เนี่ย Enter Enter แล้วกดปุ่ม Application เมื่อ search เจอตัวนั้น
Link Document Link Context Menu List F
ปึ้งขึ้นมา แล้วก็กดลูกศรลงหาคำว่า uninstall
Run as administ Open File OK Pin to Start Not Selected Sub Pin to Pass Uninstall Not Selected 5 of 5
ลูกศรลงไป ลูกศร ลงไป uninstall ไม่ใช่ uinstall นะครับ uninstall เจอแล้ว enter ปั๊บ
Desktop Control Panel 6 of 33
เขาจะเปิดในส่วนของอะไรคือ Program and Feature นั่นเองครับ insert T
Program Manager
Program Manager ก็คือ Program and Feature นะครับ ตรงเนี้ยลูกศรลงมา
Program and Feed Apple Application 7 10 10
เนี่ย ก็คืออยู่ใน Program and Feature คุณสามารถกด คือเมื่อกี้เราเหมือนจะถอน NVDA แต่ก็ไม่ได้เข้าไปถอน NVDA นะครับ คือเขาจะพาเข้ามา Program and Feature เท่านั้นเองครับผม คุณก็อย่างเช่นผมอยากจะถอนอะไรดีนะ ถอน Freedom Scientific แล้วกันกดตัว F
F Format Factory
อ่ะ อันนี้ Format Factory F อีกที
F Freedom Scientific F S R
เนี่ย เราสามารถคือ Program and Feature มันมีข้อดี คือมันไปได้เร็วกว่าครับผม คือแต่ว่า Windows เขาก็สนับสนุนรูปแบบใหม่เนาะที่เป็น App and Feature ของเขาคือหน้าตา Setting รูปแบบใหม่อ่ะตรงนี้ก็อยากจะกดลบก็ Enter ได้เลยนะครับ ถ้าอยู่ใน Program and Feature แต่อ่ะแล้วถ้าค่าปกติแล้วครับ จริง ๆ
Desktop icon
นอกจาก Windows X
F and Features all F1 off
เนี่ย Enter เข้า App and Feature ตรงนี้แล้วการเข้า
Settings
Setting ตรงๆอ่ะผมปิดก่อนนะ ครับ
Desktop icon Profile
การเดี๋ยวครับ การเข้า Setting ตรงๆของ
DP
Windows เองทำยังไงครับ กด Windows Logo ค้างไว้แล้วกดตัว I India ครับ
Settings Settings Windows Search Box File Set
เจออยู่ Setting แล้วอยู่ที่ Search Box นะครับ แท็บมาครับ
System 1 of 11 Level 1
System 1 of 11 นะครับ ให้กดลูกศรลงมาคำว่า App ครับผม
Bluetooth and device not see
ลูกศรลงมา
Network and Internet Personalize F not selected 5 of 11 Level 1
ลูกศรลงมา 5 of 11 นะครับ แอป แล้ว Space Bar เข้าไปที่แอปครับปุ๊บ
F selected
เขา select แล้ว เราแท็บไปครับ
F button 1 of 1
App button 1 of 1แท็บไปแท็บอีกครับ
F and Features 1 of 7
นี่นะครับ App and Feature ที่เดียวกันกับกด Windows X เลยครับ Space Bar อีกทีหนึ่งครับ
F and Features 543 F file 847 F file 847 F file
เอ้า จาก 88 เหลือ 87 เพราะว่าไปเผลอกดลบซูมนะครับ แต่ในตัวเนี้ยเราต้องแท็บไปเยอะหน่อยจนเจอ App List ครับผมแท็บแท็บแท็บ
Share across device more set app list graphic sort by colon name but filter by co app list 7 4 4 9.00 วงเล็บเปิด
แท็บ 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 อย่างเช่นผมอยากจะไปที่ Freedom เข้ามาใน App and Feature เนี่ย กด F ไม่ได้นะ
F
เนี่ยไปไม่ได้
F
ต้องกดลูกศรลง
M R D on Apple Application Support
อย่าง Apple Application ตรงนี้ผมต้องการลบ ผมต้องแท็บหนึ่งครั้ง
Apple Application Support วงเล็บเปิด32 บิตวงเล็บปิด Grouping Overflow Button
อยู่ที่ปุ่ม Overflow เนี่ยต้อง Space Bar อีกทีจึงจะเจอ
Modify 1 of 2
อ้าวมี Modify ลูกศรลงมา
Uninstall 2 of 2
คือบางอันก็ต้องบอกว่าเขามีการให้ modify ก็คือเราไปปรับการติดตั้งรูปแบบของเขาได้ หรือให้กดลูกศรขึ้นลงเนี่ย ถ้าเขาบอกเขามี1 of 2 เราอย่าลืมลองเลื่อนลูกศรขึ้นลงดูนะครับ อย่างเนี้ย
Modify 1 of 2
ผมลูกศรขึ้น modify ลูกศรลง
Uninstall 2 of 2
uninstall นะครับ แล้วถ้าคุณกด enter ไป แต่ผมไม่เอาแล้วครับ เดี๋ยวต้องไปติดตั้ง Zoom คืนละ
App list grouping App list.
โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของการถอนการติดตั้งโปรแกรมต่างๆ ที่อยู่ใน Windows 11 นะครับ ก็มีวิธีการที่ต้องบอกว่าคล้ายคลึงและเหมือนแทบจะเหมือนกับ Windows 10 ส่วนหนึ่ง แต่เปลี่ยนตรง Windows 11 เนี่ย การถอนใน App and Feature ก็เพิ่ม step อีกนิดหน่อยไม่ได้ยาก แต่ก็เรียนรู้ได้วันนี้มาครบเกือบทุกช่องทาง ขาดตรงไหนไปขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ กับบริการหมอคอม 1414 Plus กับ Windows 11 ทิปเทคนิคและลูกเล่นนะครับ ในการใช้งาน NVDA ร่วมกับ PPA ตาทิพย์ครับผม ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม
หมอคอมรีวิว